สบายดีจ้ะพี่น้อง อย่าเงือบมากแล้วผม ยังต้องเงียงผ่านมัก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 ผ้าเอากินก่อน ไม่ใช่ของผ้าเอาจะแปลมานะ พอเท้า ผ้ามึงดูหาหมักผ้านี่ พอเท้า มาผ่ามึงดูหมักผ้านี่ มันนั่นมีนวลอยู่นี่ มาให้จากเบิ่งนี่นะ โอ้ ลูกหมามันสิตายเลยอยากกินห้องกรีดกรีด นี่มาผ่าหน่อยนี่ เสร็จ เหยียบมาหน่อยโอ้ย เพื่อนคือเก่า
งานงานก็ได้
พี่พาหน่อยนี่พะเท้า พี่หน่วยหน่วยนำหน่วยพาหน่วยนั้นซะก่อน เอาห้าแซงนะคนละหน่วย
เดือนกินเดือนกินไม่ได้ไปยัก
จักคือกระวุกกระว่ำอยู่ พูดพาจะมาอีกพอ ชี้เอากระซ้ำมามึงก็ดิน้ำตาลใส่ แล้วก็ขูดใส่กิน
แก่ไปจักแนวปกเลย
จาก กระซ้ำสิ
ลูกซ้
ขนาดน่ะกระซ้ำอัดข่าวของหมอก็ได้ แล้วแต่เราคงบ่อยากกิน
โอ้ยใหญ่นี่โอ้ดำเห็นบ่
อืมแล้วก็เอาน้ำตาลนะใส่แล้วก็ขูดอันนั้นมาลง
ำปูนโอดำอยู่น้ำ
แล้วก็ขูดอันขนวนมาลงแล้วก็กิน
แก่หน่อย พอดีเอาหนังฝาไปพงเนาะ
แก่แล้วจังยัง
แก่แล้วดำเลย
อ่า โอ้ยจนกะพง
ฝาพง
โอ้ย เล่นต้นหนากระพามันมันแตกต้นหน้ามันเหี่ยวเบิ่นเดี๋ยวจักนี่ โอ้ยน้ำย่อยสดๆนี่ มันก็ได้กินมาสุคนคันเห็ดคือกูเอานั่นเพื่อนมึงนั่น ได้จงให้ผัวมึงกินน้ำอีกกูสิบอก คันย่อสดเลยแม่นได้กินผู้เดียวละ
บ้าม โอ้ยายตัวน้ำมา
หนาหมอก็ได้หนาหมอนะ พอดีงมนะหมอหอยอยู่นะ อ่ะ อันนี้ก็พาหน้ามันสิเหี่ย อืมน้ำเต็มหยาดๆเลย
อืม เอาไป ตัวนี้อ่อนโพดบาดนี้ แข้งเดียวมันบอก
อืมเต็มหนหวนเลย
เอาน้ำคัด
บอกให้ป้าโอผัดมาใส่แพตะโลเบิ้ง กูจะเตะบอกไงก่อน ห้าบาทน้ำเจ้านี่สิพอดีโอ้ยจะคือว่าผ่าทั้งหัวน้ำออกมาแล้ว
อืม
ให้มันแตก เอามาเทใส่สิ
มามามาคือแบบว่าดิ
เทได้ไหมตัวน่ะ โอ้ยเดี๋ยวน้ำ
อ่ะหัวงัดตัวนี้ตัวนี้ก้อนนี่นี่นี่เอาไปเลยดิงุ้มลง เฮ้ยเอาไปหินแตกนี่
เอางมเองพ่อเฒ่า อืม ก่อนจะบ่ได้กิน ตาลลงเลยก็ขูดนะลงบัดนี้โอ้ยกิน แซ่บปานหยัง โห
เนี่ยออกไปนี่น้ำมันน่ะ
ระวังเด้อนิ้วไปนำเด้อ โอ้ตัวนี้ผีพอดีกิน
มันมีนวลนะถึง
เอาไว้พอดีขูดเป็นวุ้น ใส่เอาเสือนะใส่เอาอย่าเพิ่งมาทางนี้ใส่เสือแหละจังมา ใส่เสือแหละจังเขา
เอาไปนี่
ขูดใส่บัดนี้สิเอ้ย
ไป
พูดตัวนี้บ่ได้คือ
เอาน้ำตาลลงบัดนี้มึงยังจืดอยู่บ่เห็ดสุผู้บ่าวกินน่ะ
จื้อนั่นแหล้ว
อืมตอนจะแปลด่ากูน่ะ มากูด่าขึ้นแล้วผู้ที่โจมเขียวแหลน
ผู้บ่าวผู้บ่าวมาเธอเดียวอายเลยเมื่อเลย
ไปเลยอีสี <laughs> หอนผมมาใกล้อีสีอีกเลย
มาเลย
มากินหมักพร้าวอีสีแล้วพันนี้เลยตอนน่ะเนาะสี
อืม
หน้าตาหล่ออยู่ได้พี่น้องเอ้ย
มาแล้วอัน ขอแล้วกันนะ
ให้เอ้ยมึงขูดเอาบ่วงนะขูดเป็นพานเป็นพานเป็นพานบางๆ
พวกเมื่อนี้แห้งแล้ว เธอลงบรรณวาเธอเข้ามาแต่อีกเนาะ
เอ้ยมึงกินบ่เบิดดอกมีแต่ขูดลงน้ำกันนั่นแล้วก็จังกินแล้วก็ตักใส่ถ้วยไปกินแห้งกะแซ่บ
เฮ้ย
หมอว่ะมาอีเทียงนะหมอว่ะเขาบ่ได้ข่าวกล้องของเขานะหมอว่ะพี่มึง <laughs> บ่ได้ข่าวของเขานะหมอว่ะ
บ่ได้ข่าวนะได้ไปสแต็กข่าวอยู่สวนผู้งาบงาบอยู่
หาว่า เอาหมอยังบ่จักเด้หมอมาอยู่ไหม
ไปกิน ไปกินข้าวเปียกอยู่เฮือนกูก็งาบงาบไปสิบ่ข่าวแนวใด
เอาหมอมาอยู่ไหมเด้หมอยังบ่ฮู้เด้
ผู้บ่าวอีซี่ก็หลายคนได้พี่น้องเอ้ยมาหลากมาตัวกินมะพร้าวมาแล้วก็หนีก็มี ช่วงนั้นเฮาก็ยังบ่ทันมาอันนั้นเนาะยังบ่ทันอันนั้นเนาะ บ้านได้ก็ซีมากินมะพร้าวนะเฮ้ยขูดจังซี่เฮ้ยขูดแบบขวดขวดขวดน่ะนะ เออแต่เห็นมันเนี่ย
ว่าน่ะ
ขูดเออแต่ขูดให้มันหนาๆหมามึงจะแล่นร้ายมันควันเขาหมอน่ะโอ้ย
โอ้ยง่าย
เจนมึงอยู่ซื่อๆบ่เป็น จอบได้บาดนี่กูหายจอบบ่ได้บาดนี่ย่างกันเลย ตั้งลงเลยเอานาๆโลดงัดงัดลงแล้วก็ปาดไปผิงไปผิงลงโลดเออมาจากสดกับน้ำเออ กันเห็นนั่นน่ะมันเสียนะเออ อ่ะเบิดผู้หนึ่งผู้หนึ่งเบิดบักหม่ำบัดเสี่ยวบักหม่ำ
มาไป เอาไป
เอาไปเลย
ใส่แล้วน้ำตาลน่ะเอาน้ำตาลลงที่มันเปื่อย เอาลงถาอะไรจังเอาขนวนมันอ่ะนะ
ไปอยู่พูดแล้วเว้ยข้างใน
ไปปะโจมไปเทียงผู้ปะมา อีกบวงหนึ่ง เพ่ นี่เห็ดความน้ำมันบ่ได้แตกได้ เอามามาโอ้ยแต่มันสัวคักเนาะ
มาน้ำตาลนี่
กูใส่มันกินอยู่บ่เนาะ กูเสกกะตีเห็ดให้มันขวำซะ เฮ้เอาไป บ่ได้กิน
ล้างจอกมา
ขวำมาลีแล้วบ่แห้งนะซุ
ล่างจอกบ้า ล่างจอกบ้า
พี่มาขูดอยู่พี่เฮ้ย
บอกเลยจอกเอ๊ะจอกจอกจอก
ล้างจอกมา
ขูดแล้วก็เอาลงเอาลงบัดนี้เอ้ย
เฮ้ย
ไปดิ
อยากกิน มันต่อยให้หมากหนึ่งว่าเหมือนนะ
มือผู้บ่าวมานะ
บอกว่าให้พี่มึง
อืม
เออก่อนนะ ยังคืนได้
ได้แล้วล่างจอกแล้วแล้ว จริง
เขาพนันจีมแล้วนางถานางถามึงดูนางถาแบบงามๆมึงดู นางก็ได้นางงามๆ อืม นางงามๆเออ เลยอยากสั่นละบอก
ถ้ามึงมาซ่ายังจะน่าจะไปน้ำนะ
ไปอยากไปพวกมึงนะ
บ้า
บ่บอกบอกมา
บักหม่ำนี่
อืม
บาดเจ็บนั่ง
หานี่ก็บ่แล้วจักเทื่อจิ้มกินจิ้มกินก็เลยบ่ได้ใส่อันกระโจกกระโท
แต่ตีมกี่ได้เต้
เออมันก็ยังเหลืออยู่อ่ะให้มันชิมน้ำแน่เอออัดปากอัดคอมันเมียนอย่าเพิ่งไปเด้อพ่อใหญ่เงียงกินหมกพร้าวนะอีซีซะก่อน
กูจะให้น้ำตาลมันเปื่อย
ไปไปไหน
มันก็ขลุ่นเอามันก็เปื่อยคราวเดียว
อะไรไปหา
เห็นน้ำมันแก้วน้ำมานี่ก็บืดแต่ผู้บ่าวพี่น้องเอ้ยหางมาเห็นแต่เดียวแล้วพอนี้เลย <laughs> ไผก็มาเห็นแต่เดียวก็หนี้เลยมาตัวกินหมกพร้าวมันแล้วก็หนีไผก็เด้
หนี
อืม
ยังเห็นทุกคนดีแล้วบ่หนี <laughs> ไล่ให้เมื่อก็บ่เมื่อ
สีว่า
อื้อกูไล่เธอหนึ่งเมื่อไหมบอกมันว่าบ่เมื่อ
อืม
เมื่อไหมบ่เมื่อแต่อิดเนาะเฮ้ยเพิ่นเพิ่นเอิ้นกูเฮ้ยได้แต่อิดกันลงมาเล่นใต้เนาะกูกันลงมาเล่นใต้เฮ้ยเอารถไปแล้วบาท
เรา จะไปขึ้นอะไรแล้วอย่างเป็นเราอดีตเรื่องผัวขึ้นมาแล้วบาดนี้
เฮ้ย
อ่ะมึงว่ากูจะพังมึงอย่าเฮ้ยมึงเล่าไปเลยกูข้านเธอ
กูก็เอากูก็เอารถไปลงเอาเสือก่อนเด้อเฮ้ยว่าเสือกับสูงนะเออกูเอารถกูเอารถกูไปนั่นบาทนี่ก็ก้องได้ก้องง่ายแล้วบาทเอารถกูไปกูบ่จักเฮือนบาทนี่เฮ้ย
ทางเงียง
เว้นโลกบาดเอารถกูไปกูบ่จักเฮือนเขาบาทนี่แม่กูให้กูบาทกูค่ากว่ารถกูบ่เคยเห็นเฮือนเขาเฮ้ยเอารถกูไปเฮ้ย
มึงบ่ได้จะหายเอาไปอีนี่ก็ไว้ใจไว้โพดแลนได้ไหมกลับมาพอดีอีซีบอกแล้วตอนนั้นไม่ไหวแลนถ้ามึงอยากกินนะโอ้ยสรุปว่านู่นไหวพี่น้องเอ้ยหมกพร้าวซองหน่วยกูสิผักไก่ตัว <coughs>
อิหยังพ่อเบย
มันจะกินกับหน้ากับตอนมัน
โอ้ยไปเลยเนาะเอาหานี่เนาะ
ของกูก็สิเป็นจังซี่แหละหน่วยนะกะก็ลงกินเบิดพู้นแหล้วขูดลงกินเบิดพู้นแหละมันจังแซ่บมันจังสมน้ำสมตอนมันมันหยังดอกเอากระตัก
เฮ้ยพ่อมึงเอ้ยตัดอันนี้เห็ดหัวนี่ด้อนี่จักแพงไว้หยังเด้
อ่า
สิปล่อยให้มันเข่าอันเบิดนี่
อืม
ห่วย
โยหึนบ่ฮะจะหึนบ่ฮะ
ห่วยแพงไว้เหียงเดี๋ยวนี้ตัดถ้ากินหันเบิดนะยังรสชาติอยู่นะ
พญาเงียงละย่านบ่แม่นห้ำแล้วเขาบ่ล่ะบ่
ได้มาแล้วบ่
เฮ้ยอือ ตัดเขียนบดนะ
อืม
อ่ะมันลืมมันยังไม่ใช่ฮะ
เป็นอะไร
ยัง
เมื่อวาน
เมื่อวานมันเชื่อมันเปื่อย
บักมาม
ที่ผ้าขวดลง
มาแล้วมาดิ
เอ๊ะเถอะโอ้ยมันแหกก็กินอันยังเกาะที่โดหลอดเบิดสิพ่อชิปอันผู้ เขาซื้อมาใหายเครื่องโลย่องว่าสั่นกินผู้เดียว ของผู้เมียมีโมเมนต์แบ่งกันกินอีกได้อ ไปนั่งลี่กินไอ้ไปนั่งกินอันนี้ไอ้งงงงงอยู่นะ ลูกบอกกินแล้วสมาสิแล้ว
เอา
ให้มันกินว่าของมันเนี่ย
อืม
มันจะเล่น
ไม่รู้ แข่งกัน
ข้ามันไม่ได้พัง
อะ
ลูกแข่งกันเดี๋ยวได้สะ
โอ้ มีอีกตอนหนึ่ง
เฮ้ย พระเจ้ามึงตัดแต่กินยังวะ
เอามา
นะคุณไม่ไงอีกอะ
ตากินได้ไหมพ่อเฒ่า
เอาไป
ตัดให้มันบดเดี๋ยวนะ
เอาอีกับหมูหวานกับใส่น้ำตาลอีกสี
อ๋อ
ใช่ยังมา
ตักน้ำตาลสิเนี่ยมั่ม
พื้นเจ้าแบกว่าไหวนั่นน่ะก่อน
นี่คือน้ำหวานมะพร้าว น้ำสด
ตักบวง
ๆบวงหนึ่งสวดสวด
ใช่
บัว
เออ เทลง เออ พอ